ชี้ให้เห็นว่าเป็นจุดแข็งอย่างไร คือคนเราในก่อนจะพัฒนาต้องสวอตต้องวิเคราะห์ตัวเอง บ้านแสงเจริญเนี่ยวิเคราะห์ตัวเอง วิเคราะห์ง่ายๆที่เห็นก็คือ วิเคราะห์จาก8 ปอ วิเคราะห์8 ปอ จริงแล้ว8 ปอเนี่ย ท่านปลัด จังหวัด ท่านนายอำเภอหรือท่านนายกอบจ. เอา8 ปอเนี่ยไปขยายผลเพื่อการพัฒนา ปัญหาสังคมศาสนาวัฒนธรรม ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมปัญหาการมีส่วนร่วมของประชากร ปัญหาด้านสุขภาพอนามัย ปัญหาการเรียนรู้และศักยภาพชุมชนและปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน บ้านแสงเจริญนี่ ยังไม่ใช่ประเภท เสนอแต่ปัญหานะ ยังบอกทางออกด้วย ยังบอกทางออกบอกแนวทางแก้ไขด้วย ให้รู้ไปว่าจังหวัดอื่นจะแน่ขนาดไหน บอกแนวทางแก้ไข บอกแนวทางพัฒนาด้วยเนี่ย บางแห่งบอกเฉพาะปัญหา ถ้าบอกเฉพาะปัญหาเนี่ยแสดงวิธีคิดเชิงลบอย่างเดียวไม่มีวิธีคิดเชิงบวก มีหลวงพ่อกาบพาคิดเชิงบวก บารมีธรรม8 ปอ พออ่านดู8 ปอท่านก็นำแนวทางแก้ปัญหา โดยไปกำหนดเป็นวิสัยทัศน์ อาตมาจะสรุป จากวิสัยทัศน์ของท่านเนี่ย มันสอดคล้องกับ5มิติของการพัฒนาที่ยั่งยืน SDG การพัฒนาที่ยั่งยืนใน5มิติ ที่เราดูในวิดีทัศน์แล้วนั้นนะความต้องการพื้นฐานของบ้านแสงเจริญ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะสรุปให้เห็นว่า บ้านแสงเจริญเนี่ยมี4 พ 4 ต 4 พ 4 ต 4 4 งวดนี้เนี่ยมาแน่ ในส่วนของ บ้านแสงเจริญหมู่ที่14นะ อาตมาย่อย วิสัยทัศน์ให้เห็น4 พ นะ4 พ 4 พเนี่ยเป็นวิสัยทัศน์เป็นเป้าประสงค์ที่ต้องไปให้ได้ พอที่หนึ่งคืออะไรพอที่หนึ่ง พัฒนาชุมชนให้น่าอยู่ พอที่หนึ่งนะ พัฒนาชุมชนให้น่าอยู่ พอที่สอง พัฒนาประชาชนให้มีคุณภาพคู่คุณธรรม พอที่สอง พระคุณศรียานวงศ์ทึ่งไหมทึ่งไหม ทึ่งนะ ศรีปริธาดา ทึ่งนะ <laughs> พอที่สาม พัฒนาอาชีพเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย พอที่สี่ พัฒนาส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมให้ยั่งยืน สี่พอ บ้านแสงเจริญสี่พอ สี่ต่อ การขับเคลื่อนงานบ้านการพัฒนาบ้านให้ยั่งยืนมันต้องมีสี่ต่อ เขาเรียกว่าสี่ความต้องการ ขับเคลื่อนด้วยความขยายแนวคิด นำพลังการขับเคลื่อนสร้างเครือข่าย หาเครือข่าย ทุกฝ่ายให้ความร่วมมือ ยึดถือธรรมาภิบาล บ้านแสงเจริญ การจะสร้างเครือข่าย ขยายแนวคิดนำพลังการขับเคลื่อนให้ประสบความสำเร็จได้ แสดงว่าบ้านแสงเจริญเนี่ย ปลูกสร้างศรัทธา มุ่งหาเครือข่าย ทุกฝ่ายให้ความร่วมมือ ยึดถือธรรมาภิบาล พระครูสารกิจประยุทธ์ การ ต่อเนื่อง แค่เห็นศาลาเนี่ยก็เกินศีลห้าไปแล้วเนี่ยศาลาเนี่ย ใช่ไหม เห็นไม่ออกฟ้อน หมอลำมหาจุฬาเนี่ยโอ้ ถ้าท่านเลขาให้คะแนนให้เกินร้อยเลย หมอลำมหาจุฬาเอ๊ะคิดได้อย่างไรเอาหมอลำมหาจุฬามาฟ้อนใส่หมู่บ้านรักษาศีลห้านะ สี่พอว่าไปแล้ว สี่ต่อขับเคลื่อนด้วยสี่ต่อ ตัวตัณหาเนี่ยคือความต้องการ ชีวิตเนี่ยต้องขับเคลื่อนด้วยสี่ต่อ หมู่บ้านต้องขับเคลื่อนด้วยสี่ต่อ โดยใช้วิริยะภาคีเครือข่ายเก็บภาคีเครือข่าย เหมือนที่ท่านนายอำเภอพูดถึงและเก็บภาคีเครือข่ายนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทย ได้ทำ MOU เป็นภาคีเครือข่ายเนาะท่านปลัดเนาะเก็บภาคีเครือข่ายขยายผลในทุกระดับ สี่ต่อมีอะไรบ้างต่อที่หนึ่งก็คือ บ้านแสงเจริญนะต่อที่หนึ่งต้องการพึ่งพาตัวเองได้ แม่ ต้องการพึ่งพาตัวเองได้ ไม่ธรรมดานะพึ่งพาตัวเอง เศรษฐกิจวิถีพุทธเศรษฐกิจพอเพียง ต่อที่สอง ต้องการโครงสร้างพื้นฐานให้สมบูรณ์ ต้องการโครงสร้างพื้นฐานให้สมบูรณ์ อ่านเจอไหม ถ้าไม่เจอเดี๋ยวถามประธานนอกรอบได้นะ นี่อยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละ นะ ต่อที่สาม ต้องการสืบสานรักษาต่อยอดประเพณีและภูมิปัญญา ต่อที่สาม ต้องการสืบสานรักษาต่อยอด ประเพณีและภูมิปัญญา นะ ต่อที่3ต่อที่4ต่อที่4ต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีงาม4ต่อพุทธศาสตร์มั่นคงดำรงศีลธรรมนำสังคมสันติสุขได้อย่างยั่งยืน ต้องมาดูที่บ้านแสงเจริญหมู่ที่ 14 เร็วๆนี้ แม่ชื่นใจนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสรุปแค่นี้แหละเดี๋ยวจะหาว่ารองประธานในฐานะเป็นคนสารคามเนี่ยเข้าข้างเพื่อน จากสารคามนะอันนี้คือข้อมูลที่ได้ พรุ่งนี้ไปดูขอนแก่นเมื่อกี้นี่ สำนักพุทธขอนแก่นโทรมาเอาจริงเอาจังเหมือนกันสำนักพุทธขอนแก่นโทรทั้งวันตั้งแต่เช้ายันค่ำนะบอกว่ามีใครไปบ้างกรรมการมีใครบ้าง โอ้ล็อบบี้ หลอกจอยจังหวัดขอนแก่นอย่างเอาจริงเอาจังเลยนะก็บอกว่าไม่ต้องอะไรมากหรอกพัฒนาตามนั้นแหละตามสี่หมวด เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ ในนามของคณะกรรมการกลางมีท่านอาจารย์เจ้าคุณแย้มเจ้าวาดวัดไร่ขิงคณะกรรมการกลางที่เดินทางมาก็คือท่านเจ้าคุณราชวชิระศรีมาภรณ์ท่านเจ้าคุณราชวชิระ กวี พร้อมด้วย คณะกรรมการประจำหนตะวันออก ที่มีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโสพลเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมเป็นประธานและไปก็จะไปดูพื้นที่จริงนะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจและที่น่าชื่นใจก็คือภายใต้บารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราจารย์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามพระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอพระเดชคุณรองเจ้าคณะจังหวัดพระสังฆาธิการ ในเขตอำเภอแกดำในเขตจังหวัดมหาสารคามและบ้านแสงเจริญหลวงพ่อเจ้าวาดภายใต้บารมีของอาจารย์พระครูหลวงตากาบนะ และส่วนบ้านเมืองก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาให้การต้อนรับให้ข้อมูล และรีบไปฟังนโยบายรัฐบาลว่ามีอะไรบ้างที่ต้องขับเคลื่อนบูรณาการมอบให้ท่านปลัดจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านได้มาร่วมคิดร่วมทำร่วมนำการเปลี่ยนแปลงร่วมกันพัฒนาเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและในนามของคณะกรรมการก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามพระเถรานุเถระญาติโยมสาธุชนทั้งหลายขอให้พวกเราทั้งหลายได้ตั้งใจเพื่อพัฒนาบ้านเมืองของเราให้มั่นคงมั่งคั่งเจริญก้าวหน้าภายใต้ร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลและนานเทอญ